สวัสดีครับวันนี้เรามาทำ deck profile เกียร์โครนิเคิลนะครับภาคจีนนะครับ deck ลูกรักนั่นเองนะครับ น่าจะเป็น deck ที่หรูที่สุด ของผมแล้วนะในอนาคตน่าจะเติมอีก เติมให้มันหรูหมดอ่ะ ไปดูที่เกรดศูนย์กัน ใส่เป็นโครโนดันครับแซ เทคบอกว่า เทคเริ่มต้น ก็ auto ช่อง R บาย unit นี้สภาพหงายเมื่อการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าของคุณเข้าช่อง van นั่นเอง แล้วก็เปิด top 5แสดงการ์ดเกรด3หรือเกรด1จากในนั้นและแสดงและนำขึ้นมือเทค2บอกว่าActive by Zone Gen Break 1ทิ้งมือ1ใบนำโคโนดันขึ้นมือ แล้วใส่เป็นคี VS 4ใบ เทคบอกว่าเมื่อเห็น vanguard โจมตียัด soul vanguard บวก10,000แล้วก็ได้จั่ว แล้วก็ใส่เป็นพาวซ่าบอมมัสฮอก มีเทคง่ายๆคือบายอย่างนี้ในสภาพหงาย แล้วก็ counter charge 1ใบ ส่วนพาวซ่าฮิปโปชีสนะครับเทคบอกว่า auto gen break 1เมื่ออยู่ในเข้าสู่ช่องอาจากมือครับ แล้วก็ได้รับความสามารถเมื่อเห็น rear guard ใบอื่นนะครับ เรียก rear guard ของคุณ1ใบนำไปวางไว้ใต้กองเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ของคุณโจมตี vanguard สามารถจ่ายคอน นำ unit ยัด soul และลุก van ส่วนรอครับจะเป็นรอยัด soul นะบวก 3,000 2ใบ ฮิวครับ4ใบ เทคบอกว่า บายฮิว บายฮิว ใบอื่นกับใบนี้2ใบ แล้วก็ได้เลือกว่าจะ counter charge หรือ soul charge นี่ เกรด1ก็จะใส่เป็น PG Steam Tamer Alga เทค พิทักษ์เนาะทั่วไปเหมือนกัน แล้วก็เทคพิเศษคือ Active Drop Zone เลือกตัวมัน1ใบกับ Trigger Unit 1ใบบายแล้วก็เอาตัวมัน1ใบขึ้นมือนี่ ใส่4ครับก็ใส่เป็น Pulsar Glass Cheese Dragon Tech นะครับ auto ครับช่อง R นำ unit ยัด soul เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้า vanguard คุณเป็นเกรด4หรือสูงกว่าที่มีชื่อว่าโคโรเจ็ตได้จั่ว1ใส่4ใบไปเลย ก็ Pulsar Reverse Wall Revolve World Dragon Kit นี่ครับทิ้งสไตล์ธรรมดา3ใบ แล้วก็ใส่เป็น Pulsar Bearing Mary Block Dragon Tech Continue กองการ์ด drop zone ถ้า vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่าการ์ดใบนี้ได้รับ2เกรดบวก2เกรด เทค auto ช่อง R gen break 1เมื่อ unit boost คุณสามารถให้ unit นี้ได้รับ 2,000 ตามจำนวน unit เผ่านักษัตรกาลเวลา ใบอื่นของคุณ จนจบการต่อสู้ ถ้าทำ bind unit นี้ในสภาพหงายเมื่อจบการต่อสู้นั้น ก็เกณฑ์ในประมาณนี้ เกรด2ใบแรก Pulsar Cruising Dragon ตัวนี้ตัวหามือของ Royal เอ้ยไม่ใช่ของเกียร์คอนิเคิล เทค Continue ช่อง R gen break 1ถ้าใน turn คุณถ้า vanguard มีชื่อโคโนเจ็ต unit นี้บวก 2,000 แล้วก็ได้รับความสามารถ เมื่อโจมตี counter blast 1เปิดดู top 3ใบ เอาการ์ด1ใบที่เป็นนักกษัตริย์กาลเวลานำขึ้นมือ แล้วก็ใส่ Pulsar Metapati Dragon เทคแรก Continue ช่อง van ช่อง R ถ้าคุณไม่มีการ์ดใน bind zone unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้ และ text ล่าง auto ช่อง R gen break 1 counter blast 1 bind rear guard bind rear guard คือใบนี้1ใบ bind ตัวมัน แล้วเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ถูก boost สามารถจะ call การ์ดเกรด3และเกรด1จาก bind zone ลงมาได้ในช่อง R ในแถวเดียวกันเนาะ Pulsar Spearhead Unicorn ใส่3ใบ ตัวนี้ skill จะคล้ายๆกับตัวนี้คือ ตัวนี้จะ บวก 2,000 ตลอดทุก turn มันจะบวก 2,000 ทุก turn เนาะ ตอนนี้มันจะเฉพาะ turn ตัวเราเอง เทคบอกว่าเมื่อโจมตี counter blast 1มันได้เหมือนกันนะ counter blast 1เปิดดู top ตาม unit เผ่านักกษัตริย์กาลเวลา call หนึ่ง call unit ที่เป็นนักษัตริย์กาลเวลาไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง R แล้วก็ Pulsar เทมเมอร์มานี่ ก็จะใส่ตัวที่มันเมื่อเห็นลงมาจาก rear guard แล้วบวกหมื่นก็ได้นะแต่ผมใส่ตรงนี้มันได้บายด้วย เทค continue ช่อง van เอ้ยช่อง R แล้วก็ช่อง G ก็เป็นการเป็นเผ่านักกษัตริย์ unit นี้ได้รับความสามารถต้านทาน และ text ล่าง auto ช่อง R gen break 1เมื่อโจมตี จนจบการต่อสู้ต่อจำนวน unit เผ่านักษัตริย์กับเวลาของคุณ1ใบ unit นี้บวก2,000ถ้าทำ bind เมื่อจบการต่อสู้ bind unit นี้ ถ้ามี unit 5ใบในสนามก็จะบวกไป10,000แล้วเมื่อตีเสร็จได้บายด้วย เกรด3ใบแรกก็ใส่เป็น โคโนเจ็ทดราก้อน Z นั่นเอง เขาจะเรียกว่า C ก็ได้นะ เทคแรก continue ช่อง van คุณสามารถ เลือกการ์ดเกรด3เผ่านักษัตริย์กาลเวลาจาก drop zone 1ใบ bind unit นั้นเพื่อเป็นค่า cost ในการ stride ได้ คือ stride ฟรีนั่นเอง เทคล่าง auto ช่อง van soul blast 1เมื่อ G unit ทำการ stride เลือก rear guard fighter คนใดก็ได้นำไปวางไว้ใต้กอง และคุณค้นหาการ์ดที่เกรดบวก1ไม่ที่เป็นเผ่ากษัตริย์กับกาลเวลาไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง R เตะของเขาสมมติเตะเกรด1ของเขาเรา search เกรด2ของเรา แต่เขาไม่ได้อะไรนะเขาเสีย โคโนเจ็ทดราก้อนจีนั่นเอง เทคบน Continue ช่อง van ใน turn คุณตาม G unit ที่หงายหน้าอยู่บน G zone ทุกๆ2ใบ unit นี้บวก5,000 rear guard บวก1,000ทุกใบบวก1,000ใน rear guard ถ้ามี4ใบ unit นี้บวก10,000แล้วก็ rear guard ทุกใบบวก2,000เทคล่าง Time Leap auto ช่อง van ใน turn คุณเมื่อ G unit ทำการ stride หนึ่งทางซ้าย unit เผ่าเกียร์หรือนักกษัตริย์ เลือกการ์ดบนมือคุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง R และ Time Leap อยู่ในนั้นจะไม่ call ก็ Time Leap ได้นั่นเอง ก็ใส่เป็น Plaza Hop c ไนออก นั่นเอง เทค Continue บน auto ช่อง van ช่อง R ใน turn คุณต่อจำนวน G unit 1ใบ unit นี้บวก1,000ถ้ามี G unit หงายหน้าอยู่10ใบก็จะบวกไป10,000เทคล่าง auto ช่อง van ช่อง R เหมือนกัน counter blast 1มันจะบวก10,000มันจะบวก1,000ตามไอ้นี่เหมือนกัน สมมุติ ถ้ามันอยู่ช่อง rear แล้วเรา counter blast 1มันจะบวกไป20,000ถ้าเรามีหงายหน้าอยู่10ใบ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่นี่ด้วย Pulsar Replenish Call Out Text Auto ช่อง R เอ้ยเมื่อ Auto Gen Break 1เมื่อเข้าสู่ช่อง R จากกองการ์ด ถ้าคุณมี vanguard เผ่านักกษัตริย์เวลาอยู่ในนี้บวก3,000แต่และถ้าคุณไม่มี การ์ดที่อยู่หงายหน้าอยู่บน damage zone ก็ counter charge 1ใบเกรด4นะครับผมเราจะใส่เป็นโคโนไวเซอร์เฮอริเทจ1ใบนั่นเอง เทค auto เลือกการ์ดเผ่านักษัตริย์กาลเวลาที่หงายหน้าอยู่บน G zone ของคุณ4ใบ ความอยู่ในนั้น คุณได้รับ turn ใหม่หนึ่ง turn นั่นเอง ใช่ได้รับ1 turn และข้าม ride phase ของ turn ที่เพิ่มมา แล้วก็ และเมื่อเริ่มต้น main phase ของ turn นั้นนำการ์ดใบนี้ ลงไป stride อีกรอบหนึ่งนั่นเอง นี่1ใบก็คือถ้าความ4ก็ได้รับ1 turn นั่นเอง แล้วก็ใส่นี่เสียบ โคโนดราก้อนเกนิก เทค แรก วัน active ช่อง van นะครับ1ครั้งใน1 turn ครับ gen break 2 soul blast 1เลือกหงายการ์ดตัวมัน1ใบ ที่อยู่บน G zone และ unit นี้และความสามารถ auto ช่อง van 1ครั้งใน1 turn เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตีสามารถถ้าเป็นเผ่าเกียร์ดราก้อน แสดงการ์ดเผ่านักกษัตริย์ในเวลาจากมือ หรือช่อง R ให้รวมกันได้3ใบ และยัดเข้าใต้กอง stand unit นี้และ unit นี้ลบ2 drive เทคล่าง continue ช่อง van gen break 4ในการต่อสู้ครั้งที่2ของ unit นี้จะบวก10,000และ1 drive คือลุกมาก็ได้4ได้2 drive อยู่ดี นั่นเองนะ นี่ใส่4ไปเลย ก็ใส่นี่เลยพาซ่าสเปีย อะไรสเปีย สปรินเพกาซัสเนาะ เทคบน continue G zone ใน turn คุณ ถ้าคุณมีการ์ด ใบนี้หงายหน้าอยู่ ในแถวหน้าที่เป็นเผ่านักษัตริย์ทั้งหมดจะบวก 1,000 และเทคล่าง Active ช่อง van 1ครั้งใน1 turn counter blast 1เลือกหงายการ์ด1ใบบน G zone ถ้าเป็นเผ่านักษัตริย์เวลา เลือก rear guard เกรด1ของคุณขึ้นไปนำไปวางไว้ใต้กอง แล้วก็ search การ์ดที่เกรดต่ำกว่า นั้น1เกรด call ลงช่อง R 2ใบ ก็คือถ้าเอาเกรด3 1ใบเข้าใต้กอง search การ์ดเกรด2 2ใบ call ลงช่อง R นั่นเอง สปินใส่2แล้วก็ เพกาซัสอัพฟินิก ใส่2เหมือนกัน เทคบน auto ช่อง van เมื่อหงายการ์ดที่ชื่อเดียวกันกับอยู่ในนี้เมื่อยิงนี้โจมตี สามารถจะ call เปิดดู top 5ใบ แล้วแสดง บนสุดจากของการ์ด ต่อจำนวนการ์ด G zone 1ใบ call unit เผ่านักษัตริย์ไม่เกิน2ใบ ลงช่องที่แตกต่างกัน และนำที่เหลือนำไปเรียงไว้ใต้กอง ก็คือถ้ามีหงายหน้าอยู่2ใบบน G zone ก็ เปิดดู5แล้วก็ call 4แต่ถ้ามี3ใบขึ้นไปก็จะเปิดดู5สามารถ call 5ได้เลย และเทคล่าง auto ช่อง van Gen break 3 rear guard เผ่านักษัตริย์กาลเวลาทั้งหมดจะได้รับ 2,000 นั่นเอง ปั๊มพลังได้ แล้วก็ใส่ใบนี้ เมทาบันซ่า มิสเตอร์ฟริสดราก้อนเทค active ช่อง van 1ครั้งใน1 turn Gen break 3 counter blast 2สลับกองการ์ดคุณ บายการ์ด4ใบบนสุดจากกองการ์ด แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่ถูกมีเกรดเหมือน bind zone ที่ bind ไป4ใบ สมมุติได้0 1 2 3 4ใบนะ ก็คือเขาห้ามการ์ด0 1 2 3ไปเลย แต่ถ้าได้เกรด3 unit นี้จะบวก1 drive จะเป็น4 drive ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ G กะแล้วก็ใส่เป็นสาวน้อยแห่งกาลเวลา แห่งความเป็นนิรันดร์อูรูรุ เทค auto Gen break 1 counter blast 1เลือกหงายการ์ด ที่อะไรนะ G การ์ด1ใบที่หงายหน้าอยู่เฮ้ยไม่ใช่ เลือกหงายการ์ดบนG zone ที่เป็น G การ์ดนะครับ1ใบ เมื่อเห็นเข้าสู่ช่อง R ไอ้ช่อง G คุณสามารถจะ call ต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone ของคุณทุกๆ1ใบ จะบวก 5,000 ถ้ามีหงายหน้าอยู่10ใบบวกไป 50,000 นั่นเอง ใส่1ใบไว้ แล้วก็จะเป็น สาวน้อยแห่งกาลเวลาแห่งการหวนคืนอูลูรุเหมือนกันแต่เป็นร่างแรก เทค auto เมื่อเข้าสู่ช่อง G เลือก normal unit กับ trigger unit ของคุณจาก drop zone อย่างละใบ อย่างละไม่เกิน1ใบ แนะนำทั้งหมดนะที่ถูกเลือกไว้ไปเรียงไว้ใต้กอง ถ้ามี การ์ด2ใบที่ไปเรียงไว้ใต้กอง unit นี้จะบวก shield 5,000 สามารถวนกองได้ ใส่2ใบไม่ใส่ใบเดียว ก็ใส่เป็นแบล็อก เทค จะมีความพิเศษก็คือ กรณีช่อง G การ์ดใบนี้ ถูก การ์ดใบนี้สามารถ call จากสภาพคว่ำได้ บายการ์ดเกรดบายการ์ด1ใบหรือมากกว่าให้รวมให้ผลรวมเกรดได้3เอาการ์ดใบนี้ลงช่อง G เลยแล้วเทคล่างบอกว่า auto ช่อง G เมื่อลงสนาม unit นี้บวก shield 5,000 ตามจำนวน การ์ดที่ถูกบายเพื่อเป็นค่า cost ก็คือถ้าบายเกรด1 3ใบก็จะบวกไป 15,000 นั่นเอง แล้วก็จะใส่เป็น มังกรกาลอวกาศ เฮโทราดราก้อนเทค auto soul blast 1เมื่ออยู่เข้าสู่ช่อง G ถ้ามันการ์ดเป็นโคโนเจ็ต ทำใจ cost เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ นำเข้าใต้กองและสลับกองการ์ด คู่แข่งเปิดดู top 1ใบแล้ว call ลงช่อง R เก็บไว้เจอตัวแรงๆแล้วก็สับทิ้งได้ แล้วก็ใส่ตัวนี้2ใบ พาวซ่าเซเวอร์อิลิสเทค auto soul blast 1เมื่ออยู่ในเข้าสู่ช่อง G ถ้าจำนวนการ์ด ใน bind zone มี1ใบอยู่หรือมากกว่าคุณได้รับความสามารถ คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้บวก shield 5,000 ถ้ามี5ใบหรือมากกว่าจะบวก shield อีก 15,000 มัน อยู่นี่ป่ะถ้าเป็น5ใบ นี้5โอเค ประมาณนี้ ออกไป เดี๋ยวอากาศแรงด้วยแหละ